เรื่องจริงผ่านจอ
ต่อจากนี้ไปนะครับในช่วงเบรกสามของรายการทีมงานจะคัดเรื่องจริงไม่น่าจริงที่เคยออกอากาศมาแล้วซึ่งบางเรื่องหลายคนอาจจะลืมกันไปแล้วนะครับกลับมาให้ชมกันอีกครั้งหนึ่งไม่ว่าจะเป็นเรื่องราวความแปลกแนวคิดที่ไม่เหมือนใครหรือว่าเป็นภาพและเรื่องราวที่หาชมได้ยากหรือว่าคนกับสัตว์ที่อยู่ด้วยกันได้อย่างไม่น่าเชื่ออย่างเช่นเรื่องจริงไม่น่าจริงเรื่องนี้ที่เคยออกอากาศมาแล้วเมื่อปี สองพันห้าร้อยสี่สิบหก นั่นก็คือเรื่องงูหลามเพื่อนรักครับ
ชาวบ้านบริเวณใจกลางเมืองในอำเภอหลังสวนจังหวัดชุมพรต่างก็รู้จักงูหลามของบ้านหลังนี้เป็นอย่างดีแหละครับ แต่ก็อดหวาดหวั่นกับมันไม่ได้ เพราะถึงแม้มันจะมีความเชื่องแค่ไหนก็ตาม ก็ยังไม่น่าเชื่อว่ามันจะกลายเป็นสัตว์เลี้ยงหรือเป็นเพื่อนเล่นกับเด็กเล็กๆอย่างน้องใบเตยและน้องเต็นได้ โดยเฉพาะน้องเต็นซึ่งมีอายุแค่สองขวบเท่านั้นแต่งูหลามตัวนี้กลับเป็นเพื่อนรักของน้องเต็น ชนิดที่เรียกว่า ไม่ว่าน้องเต็นจะเล่นกับมันยังไง มันก็จะไม่ทำร้ายน้องเต็นเลยเด็ดขาด จากคำบอกเล่าของผู้เป็นพ่อทำให้เราทราบว่างูหลามตัวนี้เกิดมาพร้อมๆกับน้องเต็นพอดี คือเวลาที่เจ้างูที่ชื่อว่าเกมออกจากไข่ น้องเต็นก็คลอดพอดี ทำให้ทั้งคู่เติบโตมาด้วยกันครับ โดยปกติงูหลามตามธรรมชาติจะไม่กินอาหารที่ตายแล้วครับ แต่สำหรับเจ้าเกมแล้วมันถูกฝึกให้กินอาหารที่ตายแล้วตั้งแต่ยังเล็กๆและมันก็จะกินเพียงสองอาทิตย์ต่อหนึ่งครั้งเท่านั้น คุณจิตติเล่าให้เราฟังว่าเขาได้ซื้องูหลามตัวนี้มาตั้งแต่เพิ่งออกจากไข่ แล้วก็เลี้ยงมันด้วยไก่ดิบมาตลอด จนปัจจุบันนี้ไก่ดิบกลายเป็นอาหารโปรดของเจ้าเกมไปแล้ว
โดยปกติแล้วงูในกลุ่มของงูเหลือมงูหลามนั้นเป็นงูที่ขนาดใหญ่ใกล้เคียงกันนะครับ ทั้งสองชนิดนี้เนี่ยเราจะพบว่างูหลามเป็นงูที่เลี้ยงเชื่องได้ง่ายกว่านะครับ แล้วก็มีความก้าวร้าวน้อยกว่า จึงเป็นที่นิยมเอามาเป็นสัตว์เลี้ยง แต่ต้องเลี้ยงตั้งแต่เด็ก
จากพฤติกรรมของงูหลามตามธรรมชาติทำให้เราได้เห็นถึงความเป็นสัตว์ป่าที่อยู่ภายในตัวของมัน และเจ้าเกมงูหลามเพื่อนรักของน้องเต้นบางครั้งมันก็แสดงสัญชาตญาณออกมาให้เห็นเช่นเดียวกัน แต่หากเราดูจากภาพนี้เราก็จะเห็นได้ว่าเป็นการอันตรายมากสำหรับเด็กวัยสองขวบอย่างน้องเต้นที่จะเข้าไปจับตัวและเล่นกับงูหลามในขณะที่มันกำลังกินอาหารอยู่แบบนี้
การที่เขาถูกเลี้ยงมาตั้งแต่เล็ก ควบมากับเด็กกับคนเนี่ยนะครับ การได้กลิ่น กลิ่นเหล่านี้เนี่ยเป็นกลิ่นของ จวนจะเป็นพวกเดียวกันอยู่แล้วเพราะอยู่คลุกคลีกันมานานนะครับไม่ได้แยกว่าเป็นกลิ่นสาบของสัตว์อื่นที่จะเป็นอาหารเพราะฉะนั้นงูก็เลยอยู่กับคนมาได้อย่างค่อนข้างจะสงบเรียบร้อยดี แต่ว่าเราอย่าลืมว่าพวกนี้เป็นสัตว์ป่าอยู่นะครับสัญชาตญาณสัตว์ป่าก็คือการต้องเอาชีวิตรอดก็คือการหากิน เพราะฉะนั้นถ้างูตัวนี้ถูกอดอาหารนะครับ ใครลืมให้อาหาร จนถึงขนาดที่มัน คิดว่าตัวเองเนี่ยจะไม่ไหวแล้วเนี่ยนะครับก็จะต้องพยายามหาอะไรให้กินเหยื่อได้เป็นอาหารของตัวเองให้เอาชีวิตรอดก็คืออาจจะทำร้ายบุคคลรอบข้างได้
เราตั้งแต่อยู่กันมานี่ไม่เคยไม่เคยกัดเต็นนะครับไม่เคยกัดใครทั้งเพไม่เคยมีแสดงอาการว่าจะทำลายหรือว่าจะดุร้ายอะไรก็ไม่มีเลย ส่วนใหญ่ก็จะ อารมณ์ดีเล่นเลื่อยเด็กจะจับมันกอดหลัดปัดเปี้ยงมันเพื่อก็ได้อุ้มมันเพื่อก็ได้ ยกเว้นเวลาหิวที่ว่ามันจะ เลื่อยเร็วสักนิดหรือว่าฉุนบุญวายสักนิดนึง เอาหนังย่องย่อง
ในทุกๆวันน้องเต็นจะต้องออกมาเล่นมากินมานอนและคลุกคลีอยู่กับงูหลามเพื่อนของเขาซึ่งก็เป็นภาพที่น่ารักปนความน่าเป็นห่วงครับ แต่หากทางพ่อแม่ของน้องเต็นมีการจัดการในการเลี้ยงดูงูหลามตัวนี้ให้ดี คืออย่าปล่อยให้มันหิวรวมถึงการดูแลอย่างใกล้ชิดของผู้ปกครองน้องเต็นก็สามารถเล่นกับมันได้อย่างปลอดภัยครับ
และมีอีกครั้งหนึ่งถ้าอาจจะเกิดอันตรายได้ยกตัวอย่างเช่นการที่เกิดผิดกลิ่น เช่นคนหรือว่าเด็กเนี่ยนะครับไปจับสัตว์ที่เป็นอาหารขึ้นมานะครับสำหรับงูไปเล่นกับไก่จับไก่หรือจับปรุงอาหารที่เป็นไก่ขึ้นมานะครับหรือว่าปลาหรืออะไรก็ตาม ผิดไปจากกลิ่นคนเนี่ยนะครับ งูถ้าหิวอาจจะ พยายามกินสิ่งนั้นได้โดยไม่เข้าใจว่านั่นคือคน เพราะใช้กลิ่นการตามกลิ่นเข้าไปก็เป็นอีกอันหนึ่งที่ต้องระมัดระวังครับ
สำหรับเรื่องของเจ้าเกมงูหลามเพื่อนรักของน้องเต็นนี้เป็นเหตุบังเอิญที่ทำให้ทั้งคู่มีความผูกพันกันแต่ถึงอย่างไรก็ไม่ควรลอกเลียนแบบนะครับ เพราะด้วยวัยของเด็กเพียงแค่นี้การเลี้ยงสัตว์ที่เป็นอันตรายนับว่าเป็นการเสี่ยงต่อชีวิตพอสมควร ดังนั้นหากน้องๆเห็นหรือพบงูทุกชนิดตามธรรมชาติก็อย่าเข้าไปยุ่งกับมันเป็นอันขาดเลยนะครับ และผู้ปกครองก็ควรจะสอดส่องดูแลเอาใจใส่บุตรหลานของท่านให้ดีด้วยครับ เรื่องจริงผ่านจอ